มาจ้า มาดูแสงไฟยามค่ำคืนที่บ้านสวนเศรษฐีจ้า ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สิงามบ่เด้อค่ะ บ้านสวนหน่อยๆของบอสสุทินจ้า มาเบิ่งพร้อมกันจ้า หนึ่ง สอง สาม ว้าว ท่ามกลางความมืดจ้า บ้านสวนน้อยๆของบอสจ้า อันแน่ มีลูกเล่นน้ำ <laughs> มีลูกเล่นในห้องใหญ่ด้วยนะคะ เป็นไฟเปลี่ยนสีได้สามไฟค่ะ เอ้ยได้สามสีค่ะ สวยงามน่ารักมากจ้า ไปค่ะ บ้านสวนน้อยๆของบอสสุทินจ้า นี่ ไฟน่ารักน่ารัก ไป ยามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีครับ
<laughs>
อ่ายินดีต้อนรับ เปิดไฟกันแล้วเหรอครับ
ไป เปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวยงามค่ะ คุณนะอู้ยงามงามค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก สวัสดีค่ะ เด็กมานั่งกินมามาเสยนี่ค่ะ ไฟตะเกียงของเรานะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้า ไฟฝังค่ะ บนเพดานค่ะ
แมลงก็ชอบ
แมลงชอบเลย สวยจ้า สวย แล้วก็ไฟในห้องเล็กจ้า เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ โอ้ย สว่างเลยก็งาม บ่ต้องเจาะผนัง ให้ผนังเสียหายน้ำค่ะ ให้ฝ้าเสียหายน้ำค่ะ สวยงามจ้า บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ งาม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 มาเบิ่งห้องใหญ่ เบิ่งสิพามาเบิ่งลูกเล่นห้องใหญ่ นี่ ตัวนี้นี่ ภูมิใจนำเสนอจ้ะ บอดเพิ่นมากมากเด้ เพิ่นเปลี่ยนแสงได้ อืม นี่ สีส้ม นี่ <laughs> สามสีค่ะ สามสีสวยๆ สามสีสวยๆเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ ถือไฟเหล่างามเนาะ โอ้ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ ลมโชยเบาๆจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังบ้านนะจ๊ะเนาะบัดนี้เนาะ หลังบ้านก็เป็นไฟตะเกียงจ้า ห้องน้ำจ้า
สว่างอยู่นะ
ฝั่งนู้นเป็นโรงนา โอ้ แจ้งค่ะ แจ้งงามเลยนะลุง
อืมพอดี
นี่ค่ะ ตะเกียงแบบโรมันแจ้งงามเลยค่ะ พอดีค่ะ นี่ สวยๆค่ะ โอเคนะคะเนาะ บ้านสวนบอสสุทินจ้า งามงามงาม บรรยากาศรอบๆบ้างนะ สวยงามจ้า โรงนาก็ติดไฟนะคะ เนาะ โอเค งามๆเลยค่ะเด้อ มารีวิวให้เบิ่งจ้า ครบจบเรียบร้อยแล้วค่ะ สมบูรณ์แบบค่ะ ไฟพร้อม น้ำพร้อม ห้องน้ำพร้อม เข้าอยู่ได้จ้า <laughs> รอขึ้นบ้านใหม่จ้า นี่แอบส่องในห้อง แอบส่องในห้อง โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อ มาเบิ่งกันอีกทีนึงเมื่อเมื่อเมื่อย่ามเขาสิขึ้นบ้านใหม่เนาะ <laughs> เออ <laughs> อีหลามวน อีหลามวน
มีสามสี
อ่า โอเค มีสามสีค่ะ
เอออันนี้ก็ นุ่มๆหน่อยอ่ะ
อืม สีนวลๆจ้ะ โอเคค่ะ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงมือขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะเด้อ จ้ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ กับบ้านสวนบอสสุทินสวยๆจ้า สวัสดีค่ะ กลับแล้วจ้าค่ำคืนนี้กลับแล้ว บ๊ายบายจ้า บ้านสวนเศรษฐีจ้า